มันมาอีกแล้วกับ 10 อันดับแปลกประหลาดรอบโลก มันยังไม่หมดอีกเลยเนี่ย จะมีอะไรกันบ้างไปดูที่อันดับที่ 10 Demolition Derby เป็นการแข่งลักษณะ เรียกว่าอะไรดี คงนับว่าเป็นมอเตอร์สปอร์ตคงไม่ได้ เพราะกติกาของเขาคือชนกันให้เละ รถคันไหนอยู่ยงคงกระพัน พอขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ก็นับว่าเป็นผู้ชนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้รางวัลพิเศษกับคันที่มีลีลาเด็ด เรียกว่าเป็น Best Show และรางวัลบ้าดีเดือด ได้รางวัล Mad Dog หรือถ้วยหมาบ้านั่นเอง จริงๆแล้วจะมีการแบ่งคลาสด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็แบ่งจากชนิดของรถนั่นเอง มีรุ่นรถโรงเรียนด้วยครับ ใน Fast ภาค 2 ตัวละครโรมันเพียสจะแข่งรถแบบนี้นี่เองครับ อันดับที่ 9 Trailer Racing Trailer หรือรถลากเป็นที่นิยมอย่างมากในอเมริกา มันเลยมีคนเอามาแข่งกันอีกแล้วครับท่าน และแน่นอนว่าเอามาวิ่งกันในสนามแห่งความชิบหายหมายเลข 8 ความเละเทะวุ่นวายก็เลยเป็นไปตามภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับท่าน การแข่งขันแบบนี้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในแถบอิลลินอยส์ อย่างในภาพที่เห็นนี่จัดกันใน Rockford Speedway อันดับที่ 8 Formula Off-road ณ จุดสูงสุดของการแข่งทางเรียบคือ Formula 1 ส่วนในทางกลับกัน ทางวิบากนั้นคือ Formula Off-road รูปแบบการแข่งเป็นการไต่หน้าผาที่โคตรชัน ชันยังกับกำแพงบ้าน แน่นอนว่าบางคันมันไปไม่ถึงครับ มีเหตุให้กลิ้งเขมรตีลังกากันซะก่อน อันดับที่ 7 เป็นอีกการแข่งที่คล้ายกับ Formula Off-road คือ Rock Bouncing กติกาคล้ายกันคือเป็นการวิ่งไต่เขา ต่างกันตรงที่เส้นทางรอบนี้เขาวิ่งกันเข้าป่า ทางมันจะไม่ใช่เนินดินร่วน แต่บางครั้งก็เป็นหินเป็นรากไม้ครับ ส่วนตัวรถนี่อย่าเรียกว่ารถเลยครับ ให้เรียกว่าโรเคสวิ่งได้ดีกว่า เพราะการแข่งนี้รับรองว่ามีกลิ้งมากกว่าวิ่งครับผม ไอการวิ่งขึ้นเขาท้าทายแรงโน้มถ่วงแบบนี้จริงๆแล้วมันมีอีกหลายอย่างครับ เช่นโพโค อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไต่เขา คือเอามอเตอร์ไซค์วิบากมาใส่สวิงอาร์มยาวๆ แล้ววิ่งกันขึ้นไปบนทางแบบนี้เลย อีกอันที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนั่นก็คือการไต่เนินทราย อาหรับเอมิเรตส์ วิ่งกันจนเครื่องแตกกระจายกันเลยครับ แต่ผมว่าเราเอา hill climb มาเยอะแล้วไปดูการแข่งอื่นๆกันบ้างดีกว่า อันดับที่ 6 The Rickshaw Run เป็นการผจญภัยด้วยรถตุ๊กๆวิ่งกันไปทั่วอินเดียซึ่งผู้ร่วมประสบภัย ผู้ร่วมการแข่งขันก็มาจากทั่วโลกนั่นแหละครับ การแข่งขันใช้เวลา 10 วัน รถ 1 คันไปได้ 3 คน และระยะทางราวๆ 3,500 กิโลเมตร จริงๆอันนี้ไม่เชิงว่าเป็นการแข่ง เป็นเหมือนการท่องเที่ยวมากกว่าครับ และนอกจากอินเดียก็มีเส้นทางในศรีลังกา หิมาลายัน ใครอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ เขาก็มีจัดขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับค่าสมัครทีมละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองอะ ถูกกว่าเหมารถตุ๊กๆจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อีก อันดับที่ 5 ใครเป็นสาวก Top Gear น่าจะรู้จักรถคันนี้เป็นอย่างดี มันคือ Reliant Robin 3 ล้อจิ๋วจากอังกฤษ แน่นอนว่ามีคนเอามาแข่งกันอีกแล้วครับผม แล้วขับกันอย่างเร็วแน่นอนว่ากลิ้งกันหลุนๆเป็นลูกขนุนตกเขากันเลย โอ้ยเจ็บดาก อันดับ 4 Belt Sander Racing คือไอ้ Belt Sander เนี่ยมันเป็นเครื่องขัดไม้แบบสายพานครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆ เปิดเครื่องแล้วทาบไปกับผิวไม้ แต่ด้วยความที่มันเป็นสายพาน พอปล่อยปุ๊บ มันก็วิ่งเลยครับ วิ่งเป็นหนูติดจันเลย แน่นอนว่ามันก็มีคนเอามาแข่งกันอีกแล้ว ที่บ้ากว่านั้นคือมันมีสมาคมเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานแข่งขันด้วยครับ และมีจัดกันทุกปีโคตรจริงจังเลย ก็เป็นการหาความสนุกสนานจากอุปกรณ์ทำมาหากินเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่นับว่าเป็นมอเตอร์สปอร์ตปะวะ อันดับที่ 4 Bar Stool Racing คือความพิเรนที่เกิดจากการเอาเก้าอี้บาร์มาติดเครื่อง ความฮาก็คือช่วงทิ้งโค้งนี่แหละครับ ก็ไม่รู้ว่าคนที่คิดการแข่งนี้อะไรมันโดนใจ หรือตอนเอาไปทำนี่อาจจะเมาหรือเปล่า หรืออะไรมันเข้าฝันวะ แต่ต้องบอกเลยว่าตอนทำสคริปต์นี่เมาแน่นอน ใส่อันดับ 4 มันทำไมทั้ง2อัน อันดับ 3 การเกษตรเป็นอาชีพที่ต้องรอฤดูกาลครับ ในระหว่างรอฤดูกาลเก็บเกี่ยว เบื่อเบื่อแบบนี้ก็เลยมีการเอารถเกี่ยวข้าวมาแข่งกันซะเลย อันนี้ของฝั่งยุโรปเขา เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งอเมริกากันบ้าง นั่นไง เดาไว้ไม่พลาด คาดไว้ไม่มีผิด คิดไว้ไม่มีเพี้ยน มันเอามาชนกันอีกแล้วครับ อันดับที่ 2 ในขณะที่หลายๆประเทศพยายามต้านแรงโน้มถ่วง ทางตอนเหนือของบ้านเราใช้แรงโน้มถ่วงมาแข่งขันกันครับ มันคือฟอร์มูล่าม้ง กติกาการแข่งคือปล่อยตัวทีละคู่ แพ้คัดออก เส้นทางการแข่งขันมีความยาว 300 เมตร ตัวรถนี่เขาว่ากันว่าดัดแปลงมาจากรถเข็นผักสมัยโบราณกาลก่อนครับ แหมความสนุกความพิเรนนี่ผมว่าไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับฟอร์มูล่าม้งนี่แค่ชื่อก็อย่างเท่ละ อันดับ 1 การประชันความคิดสร้างสรรค์บนทางลงเขา หรือ Soap Box Racing คล้ายกับอันดับเมื่อกี้ครับ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสัน ตัวรถนี่สร้างกันมาแบบง่ายๆครับ คือขับยังไงก็พังแน่ๆ เพราะเขาทำมันเพื่อเน้นความสนุกสนาน การให้คะแนนก็คือวัดจากระยะทางที่ทำได้ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะมีคะแนนความคิดสร้างสรรค์อยู่ด้วย ถึงวิ่งเร็วแต่ไม่ฮาคุณก็อาจจะแพ้แดกไข่ต้มได้เหมือนกันนะครับ แค่ดูก็สนุกแล้วรายการนี้เอาตรงๆ อ่ะ มีของแถมอีกนิด อีกอันที่คล้ายๆกันครับ รอบนี้ของแข่งเครื่องร่อน หรือฟลุกถาก กติกาคล้ายกัน รอบนี้วัดจากความไกล และแน่นอนว่าความฮาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคะแนนครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 การแข่งแปลกๆทั่วโลก ที่ไม่คิดว่าจะมีได้ถึง 3 ตอน ผมว่าเราพอแค่นี้กันเถอะครับ เพราะมันก็น่าจะหมดแล้วแหละ ใครยังไม่ดู 2 ตอนแรกสามารถย้อนไปดูได้นะครับ แต่ละอันบ้าๆบอๆไม่แพ้กันเลย